สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมาดู ไฮไลท์ครับผลการชกในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับแข่งกันไปเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณ ลานอเนกประสงค์สโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ คู่นี้ฮะเป็นคู่สุดมันประจำรายการครับระหว่างไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างกับเพชรสังวาลสอสมานกาเมนครับ ต่อยกันห้ายกครับยกละสามนาทีพักสองนาทีครับไปดูไม้ซางคำครับจากอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไปยี่สิบสี่ปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนครับ เจอกับเพชรสังวานอย่างที่บอกไปนี่ลูกหลานจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับเรทก่อนชกเป็น กางเกงสีน้ำเงินครับเพชรสังวาลต่อ ห้าสาม ครับ คู่นี้นี่เคยประกบกันมาสองหนสองครั้งแล้วครับ แต่ว่าไม้ซางคำนี่ป่วยถอนชกไปหนสามได้ซัดกันจริงๆแล้วครับ ขออนุญาตบรรยายไทยผสมกับอีสานคือเก่าครับพี่น้องครับ ตามสไตล์ตามคอนเซปต์ช่องคนข้อมวยครับ กับบ่าวบีมคนอุดรนอนหน่อยพี่น้องยองนี่ครับยกหนึ่งยกสองครับตัดรวบรวมรวมมาครับเพราะว่า เครื่องยังไม่ร้อนครับเดี๋ยวสามสี่ห้าดูแบบเต็มเต็มครับนี่ครับ เรียกว่าฟอร์มดุ ของไม้ซางคำครับจากรายการวันลุมพินีเนี่ยนะฮะ พอมาต่อยนวมใหญ่ห้ายกนี่ดูว่าฟอร์มยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ครับสับอีกที่นะ เป็นคู่ที่ต่อยกันได้ดุเดือดประจำรายการครับ ว่าคู่นี้นี่ได้ รางวัลดุเดือดครับในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับรับเงินรางวัลไป สี่หมื่น บาทด้วยครับมาเริ่มยกสามแบบเต็มๆครับ สองยกผ่านไปตัดแบบรวบรวบรวมรวมมาให้กับแฟนๆครับได้รับชมกันครับ ชมสามฟอร์มหลังของเพชรไม้ซางคำก่อนครับล่าสุดนี้ก็ยี่สิบธันวาครับปลายปีครับแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับทางด้านของวัชรพลพีเคแสนชัยครับ และก็ แพ้คะแนนราชเดชเทียนมวยไทยครับ อีกหนึ่งไฟก็ชนะน็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนในศึกวันลุมพินี ขณะที่ฟอร์มการชกของเพชรสังวานครับ สามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัชริยาครับแล้วก็เสมอกับจอร์จพรัญชัย แล้วก็อีกไฟหนึ่งก็แพ้คะแนนให้กับอัธชัย กีฬาสปอร์ตครับ สามไฟนี่ยังสะกดคำว่าสนะบ่ทันเป็นอยู่นี่เพชรสังวานครับ ลูกหลานจากบุรีรัมย์โดนหักล้มลงไปครับ โอ้ มาฮะยกสามครับรูปเกมนี่ไม้ซางคำครับ มาตั้งรับบ้างครับเพราะว่ายกสองนี่เริ่มเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนครับเพชรสังวานขยับไปเจาะยาง ขยับขยับเข้ามาเป็นประเภทที่ต่อยและแฟนๆเนี่ยได้ลุ้นกันตลอดทั้งคู่ครับ นี่ครับสับอีกทีโอ้โหนี่กะเอาหลับเลยเหมือนกันครับเพชรสังวานครับโดนลำตัวแล้วซอกมา ต่างคนต่างจามต่างคนต่างซอกครับ ไม้ซางคำจดจดจดจองมัดซ้ายโอ้โหนี่เกือบไปครับ จังหวะที่ขยับเดินเข้ามาครับ เป็นช่วงที่ เพชรสังวาลเนี่ยนะฮะ รอตั้งรับบ้างครับช่วงนาทีแรกผ่านครับ ไม้ซางคำขยับเดินเข้ามาต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวครับเอา เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ ยี่สิบสี่กับยี่สิบสองอายุครับห่างกันสองปีครับ เก่งน้ำเงินนี่อ่อนกว่าสองปีแต่ได้ส่วนสูงนี่ห้าเส้นครับเอาน้องกันนอกรอก ขยับขยับมาหมัดซ้ายโอ้โหนี่ขวาซ้ายลำตัวเดียวจังหวะเขี่ยวเพชรสังวาลซึมไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ ไม้ซางคำโอ้โหนี่ครับมีจังหวะต่อเนื่องแกก็ทำได้ดีครับทางด้านของไม้ซางคำครับ ขณะที่เพชรสังวาลเองก็โดนก็มีตกใจเล็กน้อยครับ แต่ก็กลับมาสู่เกมได้ครับนี่ครับ พอตั้งลำตั้งเกมได้แกก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินบ้างครับทางด้านเพชรสังวาลครับ จะขยันจะจะยืนขู่นิดเดียวครับแต่ไม้ซางคำชิงเดินก่อนเหมือนเดิมครับ นาทีสุดท้ายของยกที่สามครับ ก่อนชกมันต่อพอสมควรนะเพชรสังวาลครับเดี๋ยวพอต่อยไปต่อยมาแล้วดูว่าได้ไม่ได้ ห่างกันมากเลยครับ เดี๋ยวพอได้รุ้นได้เสียเลยครับสำหรับคู่นี้ฮะ เตะซ้ายลำตัวครับ เพชรสังวาลตั้งการหาจังหวะครับที่จะ ต่อยหมัดสับศอกนี่หมัดขวาครับ ไม้ซางคำพยายามครับที่จะต่อยเหมือนกันโดนศอกมาเอาต่างคนต่างมีอาวุธที่น่ากลัวครับนี่ครับ แลกศอกกันบอดี้ยากครับเอานำเข้าไปน้องเอ้ยสับรถนี่ครับศอกซ้ายมายัดเข้าขวาไปเพชรสังวาลสับโอ้ไม้ซางคำโดนครับ นี่ฮะจังหวะโอ้หมดยกที่สามก่อนครับ โอ้เดือดจริงๆครับ นี่ฮะห้ายกก็มันได้ครับมานี่ครับแฟนๆที่ ลานอเนกประสงค์สโมสรร่วมใจครับอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์นี่คนเยอะมากๆครับรายการนี้ชมฟรีครับ ขอบคุณคลิปจาก ทางเพจนะครับของศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับแล้วก็โดยทีมงานเกียรติเพชรประกบคู่มวยมายกสี่แล้วครับไม้ซางคำเดินครับโอ้นี่จังหวะที่ เก็บออกสตาร์ทมายกสี่นี่น่ากลัวเลยครับ เพชรสังวาลจับได้ยัดเข้าควายที่โอ้โหนี่ที่มุมครับ เสียสมานบุญยอมาเองเลยครับ ลูกพี่ใหญ่จากค่ายสอสมานกาเมนครับ จังหวะที่กดกดกดเสียบเข้าขวา ไม้ซางคำดันดันดันหาจังหวะโดนแทงเข้าขวาอีกที พยายามจะปักศอกครับทางด้านไม้ซางคำครับ เพชรสังวาลตีเข้าขวา พยายามจะเด้งตีคืนครับทางด้านของไม้ซางคำครับ เรียกว่าเดือดจริงๆครับสมแล้วครับที่เป็นคู่ที่ได้รับรางวัลดุเดือดประจำรายการครับ แล้วก็ที่รายการนี้นี่มีมวยร่วมเก้าคู่และคู่ เอกได้ทั้งนั้นเลยครับ ในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับ โอ้โห พยายามจะ ยัดเข่าแล้วสับศอกครับ โอ้นี่ครับพยายามจะปล้ำพยายามจะกอดพยายามจะรัดพยายามจะโอ้หาจังหวะที่จะสับศอกครับ ใครแข็งแกร่งกว่าครับแล้วก็ใครจังหวะดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายครับเบียดเข้าเส้นชัยไปครับกระเด้งตีขวาไปครับ โอ้ดูครับดูว่าวงในเนี่ยจะเหลื่อมๆไปที่เพชรสังวาลครับตีได้มากกว่าครับ แต่ความขยันครับนี่ครับจังหวะออกหมัดของไม้ซางคำก็มีวูบวาบน่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ เอาย่องเข้าไปน้องซับหลบหน้าไม้ซางคำดันดันหาจังหวะถือเต้งตีโอ้โห ก็เรียกว่าได้ใจทั้งคู่ครับหมัดซ้ายนี่ถือแล้ว นำอีกที่พยายามมัดสวาเพชรสังวาลโดนสักครู่นี้หน้าหงายเหมือนกันครับ จังหวะขวางขวางขวางบิดโอ้โห โดนยอกเข้าทั้งหลังไปดอกหนึ่งครับ อันนี้หมดหรือเปล่าครับจะหมดแรงหรือเปล่า เพชรสังวาลงัดศอกขวาครับขวางหน้าตีขวาอีกที พยายามจะขวางพยายามจะกันพยายามจะดันแล้วก็แทงเข่าขวาสวนไปแล้วสับศอกขวาโอ้จังหวะต่อเนื่องดีจริงๆครับทางเพชรสังวาลครับ ไม้ซางคำก็จะจามศอกคือกันพี่น้องนี่ศอกจากแม่ฮ่องสอนครับ แลกกันกับศอกจากบุรีรัมย์ครับอ๋อ โอ้ต่างคนต่างใช้พละกำลังเยอะครับอยู่ที่ว่าไปปลายเนี่ยใครจะมีแรงเหลืออยู่ต่อครับ โอ้ไม้ซางคำแกก็ดื้อดีเหลือเกินครับตู้ครับ โอ้โห สะใจคนดูสะใจคนชมทั้งที่สนามแล้วก็ทางบ้านจริงๆครับสำหรับคู่นี้ฮะโอ้แล้วก็จังหวะที่ หักล้มไปครับ เดินมาต่อเนื่องดีแต่มีจังหวะที่โดนเตะครับล้มทั้งสองคนเลยครับ <laughs> ยังลุยต่อเหมือนเดิมนะไม้ซางคำครับขยับมาตีเขาซ้ายไปสังวาลตีเขาขวาครับ โอ้โหหมดยกที่สี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้เดือดจริงๆครับ เดี๋ยวดูจังหวะที่ทั้งคู่นี่แลกอาวุธกันครับจังหวะแข้งซ้ายครับระดมหมัดซ้ายแล้วก็หมัดขวาครับ ไม้ซางคำก็พยายามที่จะสู้วงในแต่วงในดูว่าเพชรสังวาลจะจังหวะดีกว่าช่วงดีกว่าครับ แต่มีจังหวะที่โดนหมัดของไม้ซางคำนี่นาไงเงือบเงือบจะพอนี่ครับพอโดนวงในแล้วแกอยู่เลยครับ เด้งตีเข่าขวาครับ เห็นชัดว่าวงในทางด้านของเพชรสังวาลเนี่ยจะดีกว่าครับแต่จังหวะโดนหมัดก็มีมีแกว่งเหมือนกันครับทางด้านของเพชรสังวาลครับ โอ้พละกำลังดีจริงๆครับ วัยยี่สิบต้นๆของน้องทั้งคู่เนี่ยนะฮะเรียกว่าต่อยกันได้ สนุกดุเดือดครับเหมาะสมทุก ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับคู่ดุเดือดประจำรายการของศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับ นี่เป็นภาพช้ายกสี่ครับ แหมแป๊บๆที่มุม ทีมงานแดงครับมากันเยอะเหมือนกันครับทางด้านของไม้สังคำครับ มายกที่ห้าสุดท้ายครับ ก็ยังคงเป็นทางด้านของ ไม้สังคำครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินด้วยที่มุมแดงมุมแดงนั้นน่าจะเป็นเพชรมรกตครับเสื้อขาวๆฮะจะใช่ไหมน่าจะใช่ครับนี่ครับ โอ้โดนครับจังหวะที่ ลุยแหลกก็เสียหลักล้มไปครับ เอาบวกบวกเดินอย่างเดียวเลยครับท่านไม้สังคำครับ เพชรสังวาลออกมาถอยหลังตั้งรับครับ ขยับมาตีเข่าซ้ายเด้งตีเข่าซ้ายวงในไม่ชัดเจนครับกรรมการแก่แยกออกมาครับ นี่ฮะสองครั้งสองคราวครับโอ้จังหวะที่บวกศอกครับหมัดซ้าย ดูครับจังหวะที่จับโดนเด้งตีเข่าขวาไปครับ อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้นี่ประกบกันมาสองครั้งครับ ถอนชกกันไปสองคนครับนี่จังหวะจะจระเข้ฟาดหางจังหวะยังไม่มาครับ สับศอกไปก่อนครับ หนสามประกบแล้วต้องได้ตีกันจริงๆครับนี่ฮะ ก็เหลือประมาณสองนาทีครับ ต้องชื่นชมสปิริต ของน้องทั้งคู่ครับเรียกว่าสู้กันได้แบบ สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ ถ้าเทียบถึงเรื่องของค่าตัวถ้าต่อยอันดับนี้ก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับ นี่ฮะห้ายกต่อยกันขนาดนี้ครับ ไม่ลดละความพยายามเขาโดนยัดเข้าขวาครับ ขวางหน้ายัดเข้าซ้ายอีกทีครับโอ้อยู่เลยครับ แขนตกเตะเสะเลยแม่สั่งคำเมิดแห้งครับ ถือยอกเขาครับ แต่ทีมงานบอกยังไม่ลดละพยายามครับต้องเดินต่อครับ โอ้นี่ฮะพยายามจะต่อยมาแต่วันนี้นี่เห็นชัดเจนว่า จังหวะต่อยอาจจะดูสเปซสปะไปหน่อยทางด้านของไม้สังคำครับ ต่อยเยอะมีจังหวะที่ได้ต่อยแต่มันไม่ค่อยจะเข้าเป้าหรือว่าไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่ครับบวกกับเพชรสังวาลเองก็โดนแล้วอยู่ได้ครับนี่ฮะ ตีเข่าขวาแล้วตีอยู่เลยครับโอ้โห นาทีสุดท้ายครับ ยกที่ห้าครับ แหม เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับไม้สังคำนะตอนแรกนึกว่าสิเบิร์ดเดลครับ <laughs> กัดฟันยางครับเพื่อ รางวัลดุเดือดประจำรายการครับนี่ครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆหมัดซ้ายครับแล้วหมัดขวาซ้ายลำตัวเอายัดเข้าซ้ายอีกทีอย่าทำเป็นนิ่งเลยเพชรสังวาลครับ ยังได้ลุ้นครับแต่พอจับในแล้วเรียบร้อยเลยครับ ถึกเด้งเต่าเข้าตียู่กิ่งนิ่งพี่น้องเอ้ย นี่มีจระเข้งางขาพร้อม <laughs> โอ้เพชรสังวาลนี่งงเลยครับมีไขว้หลอกครับมีสลับขาหลอกพุ่นนำมาเป็นเมสซี่พุ่นนี่ หมัดซ้ายครับ โยกจับหมัดขวาครับแหมออกลูกพลิ้วครับออกลูกพลิ้วแล้วเตะปีนเผาหันหลังเลยครับ โอ้โห นานๆทีจะเห็นทางด้านเพชรสังวาลครับเล่นลูกเก่าสุดท้ายครบยกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ เอ่อเรียกว่าสู้กันได้สุดมันจริงๆคะแนนเป็นทางด้านของเพชรสังวาลครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์เลยครับในการเจอกันแบบสุดมันดุเดือดมากๆครับในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ครับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับวาจาไหนไม่สุภาพ กราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ต ขอบคุณทุกการรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ